ผู้หญิงอะไรกินข้าวเยอะขนาดเนี้ยครับครับนายกินข้าวเยอะเท่านี้ไหม
ไม่อ่ะกินน้อยกว่านี้เยอะเลยอ่ะ
<laughs> มีหน้าล่ะ
มีหน้าอะไร
มีหน้าหุ่นถึงได้ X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  L แบบเนี้ย
เฮ้ย อิง เธอร้องไห้เลยเหรอ นี่พวกนายสองคนน่ะทำไมทำแบบนี้ฮะครูก็พูดไปแล้วไม่ได้ยินหรือไงเดี๋ยวนี้เขาไม่บูลลี่กันแล้วโดยเฉพาะเรื่องรูปร่างหน้าตาแบบนี้พวกนายเนี่ยเป็นคนสมัยไหนกันแน่นะ
อะไรวะผู้หญิงแค่นี้ก็ร้องไห้ล้อเล่นไม่ได้เหรอโหย
ล้อเล่นเหรอล้อเล่นอะไรไม่เห็นเหรอว่าคนโดนล้อเขาไม่สนุกด้วยอ่ะ อรุณสวัสดิ์เพื่อนๆนี่นี่รู้ยังกีฬาสีปีนี้เราอยู่สีม่วง
โหอะไรเนี่ยสีม่วงอีกแล้ว
โอ้ยอะไรสีม่วงดีจะตาย
ไม่ดีเลย
ดี
อืมอ้าวอุ้ยยังไม่นั่งที่อีก
นักเรียนทำไมทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ยืนใกล้ชิดเลยเอานั่งสินั่งที่ นี่เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมว่าปีนี้กีฬาสีอ่ะเราอยู่สีอะไร
ดำดำด
ดำอะไรเราโอ้ยสีม่วงค่ะสีม่วงทีนี้ต้องรีบสั่งเสื้อกีฬาสีละเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลกีฬาสีอุ้ยหลานนะคิวแน่นเดี๋ยวต้องรีบสั่งอ่ะครูจะถามไซส์เสื้อนะอ่ะเฟรน
ไซส์ L ครับครู
อ่ะแล้วเด่นไซส์ครับล่ะ
ไซส์ L เหมือนกันกับครู
ของหนูไซส์ M ค่ะ
เฟรน L ครับ L พิมพ์ M อิงล่ะ
เออพิมพ์พิมพ์พิมพ์เธอรู้ไหมอะว่าฉันใส่ไซส์อะไรอะ
เอ้าฉันจะไปรู้ไหมเล่าก็ตัวเธอไม่ใช่ตัวฉัน
เฮ้ย หรือว่าฉันใส่ไซส์ S ได้ไหมอะ
ครูครับครูครับ ผมรู้ครับว่าอิงใส่ไซส์อะไร
นี่ถ้าเป็นผู้ชายไปรู้ไซส์อิงได้ยังไงเขายังไม่รู้เลยเขาจะใส่ไซส์อะไร
โหครูทำไมผมจะไม่รู้ล่ะครับหุ่นแบบอิงเนี่ย หุ่น X มากเลยนะครับ
หุ่น X สอง
เอ็กซ์ แอล ครับครู เอ็กซ์ แอล อะ
เออ
เฮ้ยนี่เฟรนเธอไปว่าเพื่อนแบบนี้ได้ยังไงอิงก็ไม่ได้ตัวใหญ่ เอ็กซ์ แอล ขนาดนั้น เอ็กซ์ แอล นี่ต้องครูแล้วอุ้ยหืมขอโทษเพื่อนเดี๋ยวนี้เลย
ขอโทษครับครูขอโทษนะอิงแต่ไม่น่าใช่ เอ็กซ์ แอล อ่ะน่าจะเป็น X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  L อ่ะ แต่ X X X L ไม่น่าพอนะน่าจะเป็น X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  L อีกทีอ่ะ
ไอ้หยุดเลยหยุดเลยนี่หืมเจ้าหมันอิงไม่ต้องไปสนใจพวกนี้หรอกอ่ะเธอใจเลยนะครูว่าเอ็มเหมือนพิมพ์ไปแล้วกันนะ
อิงไม่ต้องไปสนใจหรอกพวกเนี้ยปากหมา
ปากหมาก็ดีกว่าปากหมูนะอูดอูด
นี่ครูจะเตือนเฟรนห้ามไปล้อเพื่อนไปบูลลี่เพื่อนแบบนี้อีกมันไม่ดีเข้าใจไหมนึกถึงจิตใจคนอื่นบ้างถ้าเกิดครูได้ยินอีกเธอจะโดนหักคะแนนเข้าใจไหมอย่าให้ครูได้ยินอีกนะ
เดี๋ยวครูออกเมื่อไหร่นะเดี๋ยวเจอกัน
A few moments later.
อ่ะวันนี้พอแค่นี้ก่อนอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะส่งสัปดาห์หน้าคาบหน้าไปทานข้าวกลางวันได้ค่ะ
ค่ะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวฝากสั่งข้าวนะเราขอไปเตะบอลก่อนสนามมันยังว่างอยู่อะ
อืม ได้ดิ เอาอะไรอ่ะ
เอาข้าวขาหมูแล้วกันแต่ว่าเอาแต่ข้าวเปล่าพอนะ
เอ้าทำไมวะ
ก็เพราะว่าขาหมูอะมีแล้วไงอยู่นี่ไงขาหมูอะ
ขาอิงใหญ่กว่าขาหมูอีก สิบเท่าแน่
อิง ไม่ต้องไปสนใจนะ
ขาหมูมีแต่ไขมัน
นี่
เฮ้ย
อะไรวะ
พวกนายพวกนายสองคนน่ะนิสัยไม่ดีสมัยเนี้ยไม่มีใครเขาบูลลี่กันแล้วเพื่อนเสียใจหมดแล้วนี่เห็นไหม
เฮ้ยพิมพ์จะไปซีเรียสทำไมเราก็แค่แซวขำๆอ่ะ
อืม
ครับไปกินข้าวกันดูอิงดิยังไม่เห็นเป็นไรเลย ไปไปไป
อิง ไม่ต้องไปสนใจนะพวกผู้ชายพวกเนี้ยนิสัยไม่ดีโดยเฉพาะไอ้เฟรนด์อะนะปากหมามากไม่ไปสนใจนะหรือเปล่า
แต่ จริงๆแล้ว ฉันอ้วนเหมือนที่เฟนว่าใช่ไหมอ่ะ
โอ้ยอิงแบบเนี้ยเขาไม่ได้เรียกว่าอ้วนเขาเรียกว่าจำมั่มน่ารักไงโอ้ยไม่ต้องไปสนคำพูดผู้ชายพวกนั้นหรอกเธอมีความสุขกับการกินก็กินไปเลยไปไปกินข้าวกันดีกว่า โอ้ยหอมฉุยเลยนะเนี่ย
เอ้าแล้วของเธออะพิมพ์
โอ้ยสั่งไปแล้วร้านอาหารตามสั่งคิวยาวมากยังไม่ได้เลยกินก่อนเลยได้รอรอไม่รอไม่รอ
โอเค นี่ก่อนนะ
อืมอืม
อืม
โอ้ ว้าวว้าวว้าวกินข้าวไข่เจียวดูดิครับ
เออ
แล้วทำไมใส่จานมา
เอ้า แล้วถ้าไม่ใส่จานแล้วให้ใส่อะไรอ่ะ
ก็ใส่กระมังไง <laughs> ที่หลังสั่งป้านะว่าเอาข้าวไข่เจียวหนึ่งกะละมัง
เฮ้ยหนึ่งกะละมังไม่พอสองกะละมัง
ผู้หญิงอะไรกินข้าวเยอะขนาดเนี้ยครับครับนายกินข้าวเยอะเท่านี้ไหม
ไม่อ่ะกินน้อยกว่านี้เยอะเลยอ่ะ
<laughs> มีหน้าล่ะ
มีหน้าอะไร
มีหน้าหุ่นถึงได้ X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  L แบบเนี้ย ไปครับไปกินข้าวกัน
อืม
เออแล้วข้าวเปล่าที่สั่งกันได้ยัง
ได้แล้ว
จะมากินกับขาหมูแถวนี้สักหน่อย
โอ้ย โอ้ยอิงเธอไม่ต้องคิดมากนะ โอ้ยแต่ถ้าเป็นฉันน่ะโดนด่าขนาดนี้ก็คงคิดมากอะ แต่ไม่เป็นไรนะอิงไม่ต้องไปสนใจพวกผู้ชายพวกนั้นน่ะปากหมา
กินไม่ลงแล้วอ่ะพิมพ์
เฮ้ย เอาข้าวไข่เจียวเอาอิงอิงไม่กินแล้วเหรอ เอาเอาป้าคะป้าคะตามสั่งยกเลิกนะคะไม่เอาแล้ว อิงไม่กินกินเองก็ได้วะ โอ๊ย ทำไงดีอ่ะฉันอ่านไม่ทันเลยอ่ะอิงเธออ่านทันป้าอ่านเสร็จยัง
อ่านเสร็จแล้วอันนี้แค่ทวนเฉยๆอะ
โอ๊ยอิงขอยืมหัวหน่อย
อุ้ยพิมพ์ทำอะไรเนี่ย
ดูดหัวสมองเธอมาให้ฉันไงเอาเร็วๆๆ
อ๋อ
ครับนายอ่านทันไหมอ่ะ
<laughs> ระดับฉันนะ ไม่ต้องอ่าน
เฮ้ยเดี๋ยวครูจะสอบนะเดี๋ยวสอบตกหรอก
ระดับฉันนะต้องมูเท่านั้น <laughs> ถ้าพระเจ้ามีอยู่จริงขอให้ฉันผ่านขอร้อง เข้าไปสมองดิหนังสือเข้าไปในสมอง
เฮ้ยมีหน้าล่ะถึงสอบตกทุกทีเลยผิดวิชา
เข้าไปสมอง
เฮ้ย นายอยากมูใช่ไหมฉันมีวิธี
ยังไงอ่ะ
ต้องปรึกษาอิงเลยตัวแม่ของสายมู
ฮะ ฉันน่ะเหรอตัวแม่สายมู
เธอมูด้วยเหรอ
ไม่นะ
มูสามชั้นไง หมูสามชั้น
เฮ้ย อิง เธอร้องไห้เลยเหรอ นี่ นี่พวกนายสองคนน่ะทำไมทำแบบนี้ฮะครูก็พูดไปแล้วไม่ได้ยินหรือไงเดี๋ยวนี้เขาไม่บูลลี่กันแล้วโดยเฉพาะเรื่องรูปร่างหน้าตาแบบนี้พวกนายเนี่ยเป็นคนสมัยไหนกันแน่นะโอ้ยทำไมถึงชอบบูลลี่เพื่อนเนี่ยดูสิเพื่อนร้องไห้เสียใจหมดแล้ว
อุ้ยร้องไห้เลยเหรอ ฉันไม่เกี่ยวนะฉันไม่เกี่ยวเป็นเป็นเป็นคนทำให้อิงร้องไห้เออใช่ใช่ใช่
อะไรวะผู้หญิงแค่นี้ก็ร้องไห้ล้อเล่นไม่ได้เหรอโหย
ล้อเล่นเหรอล้อเล่นอะไรไม่เห็นเหรอว่าคนโดนล้อเขาไม่สนุกด้วยอ่ะโอ๊ยแบบเนี้ยเขาเรียกว่าบูลลี่แล้ว
โถเอ้ยฉันก็แค่พูดความจริงอ่ะถ้าไม่อยากให้ล้อว่าอ้วนอ่ะก็กินให้มันน้อยๆหน่อยสิ พิมพ์เธอก็อีกคนเมื่อไหร่จะคลายซาลาเปาที่แก้มออกที
อิง ฉันจะหาทางแก้แค้นให้เธอเอง นี่ดูดิ
โอ้โห เป็นป้องเลยนะนั่นน่ะ
ใช่ไง
จริงเหรอ
จริงดินี่แหละ
ทำอะไรกันอ่ะขอดูด้วยดิ
ก็ดูรูปนะตอนเด็กไง
รูปตอนเด็กเหรอ
ใช่ดิ รูปนายตอนเด็กๆอุ้ยลูกหมีน้อยของแม่
เธอมาจากไหนกันน่ะ
ก็ฉันอะไปสืบจนเจอเฟซบุ๊กแม่นาย แล้ววันเด็กที่ผ่านมาเนี่ย แม่นายอะก็ลงรูปนายตอนเด็กๆเยอะแยะเลย นี่ไง
เฮ้ย เอาไว้นะมานะพิมพ์พิมพ์พิมพ์
ไม่ไม่ไม่ ไม่
พิมพ์อิงอิง
ไม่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 
เราเราเราขอพิมพ์พิมพ์
เฮ้ยแต่ว่าไปเฟรนด์นายเนี่ยหุ่น
ครับ
X แต่เด็กเลยนะ
เอ้ยแต่ไม่ใช่ X sexy นะ เป็น X L
เฮ้ยพิมพ์พิมพ์พิมพ์
เฮ้ยพิมพ์ดูดิ รูปเนี้ยไม่ใส่เสื้อด้วยอ่ะ
จริง
ดีเนาะมีห่วงยางส่วนตัว
แบบเนี้ยก็ไม่ต้องกลัวจมน้ำเลยดิ
ขอขอ
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยทำไมพวกเธออะต้องบูลลี่หน้าตาเราด้วยอ่ะอ้วนแล้วทำไมอ่ะดำแล้วทำไมอ่ะผิดเหรอพวกเธอคิดถึงจิตใจเราบ้างดิไม่ชอบเว้ยรูปพวกเนี้ยมันเป็นปมด้อยของฉันอ่ะเข้าใจไหม
นั่นน่ะสิทำไมจะต้องมาบูลลี่รูปร่างหน้าตาของคนอื่นเขาด้วย นายอ่ะควรถามตัวเองมากกว่านะ ขนาดรูปพวกเนี้ยเป็นรูปในอดีตของนายอ่ะ นายยังรับไม่ได้เลย แล้วนายล้ออิงทุกวันทุกวันแบบเนี้ยคิดว่าอิงเขาจะรับได้เหรอ
อิงเราเข้าใจแล้วว่า เราขอโทษนะ
นี่เฟรนนายคิดดูนะ นี่นายแค่ถูกบูลลี่ครั้งเดียวอ่ะยังโกรธและเสียใจขนาดเนี้ยแล้วอิงอ่ะเขาโดนนายบูลลี่ทุกวัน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 น่ะ มันสะสมมาเรื่อยๆขนาดเนี้ย อิงเขาจะเสียใจขนาดไหนอ่ะ
จริงด้วยอ่ะพิมพ์เราขอโทษนะอิง เราไม่รู้จะขอโทษยังไงให้มันสะสมกับสิ่งที่เราทำไว้อ่ะเราขอโทษจริงๆนะอิง
โอเค ฉันยกโทษให้นาย แล้วต่อไปอ่ะ นายอย่าบูลลี่คนอื่นอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่อ่ะ นายรู้ไหมว่าเมื่อก่อนอ่ะ ฉันมีความสุขกับการกินมากเลยนะ แต่ว่าตอนเนี้ย นายทำให้ฉัน ไม่กล้าที่จะกินเลยอ่ะ
อิง เราขอโทษจริงๆนะเรา เราแค่แซวเล่นๆอ่ะเราไม่คิดว่าอิงจะแบบอย่างนั้นอ่ะเราอยากให้อิงกลับมากินเหมือนเดิมนะเราขอโทษจริงๆนะ เรายอมรับแหละว่าเราปากหมาเราขอโทษจริงๆ
เออแล้วก็ขอโทษด้วยนะที่เราบูลลี่ไปนิดนึงนะขอโทษนะ
ไม่เป็นไรนะอืม ให้อภัยแล้ว
โอ้ย ดีใจจังเลยเพื่อนๆดีกันแล้ว มากอดกันกอดกันกอดกันเอ้ย